สวัสดีทักทายเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมารีวิว กับหาง ปลูกอ้อยมินิครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมครับ มา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ ดีบ้างไม่ได้มีบ้าง ไร้สาระบ้าง แต่ก็ พอทำได้ครับเพื่อนๆ คือใช้ได้ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาดูเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เริ่มต้นจากระนาก่อนครับเพื่อนๆ เราเริ่มต้นตั้งแต่ข้างหน้า ไอ้ตัวนี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้คือยังไม่ได้ใส่ใบตัดครับเพื่อนๆ ใส่ใบตัดตรงหน้าร่องตรงนี้ หน้าหัวหมูตรงนี้ครับเพื่อนๆ อาจจะรกนิดนึง ครับ หน้าหัวหมูตัวนี้ จะเป็นลูกกลิ้งตัดใบครับตรงนี้ คือตัดใบตัวนี้ คือเราจะเอาไว้ใช้งานกับ ในร่องอ้อยที่ มีใบครับเพื่อนๆ คือซ่อมอ้อยต่อ ตัวนี้ครับ คือจะใส่ปีกออกมา อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ คือไปทดลองมาแล้ว คือปลูกมันห่างใหญ่เราเลย ก็คือสับท่อน อันนี้เป็นตัวแวกดินครับเพื่อนๆ แวกดินไปนู่น ตัวนู้นเป็นโซ่สับนะครับเพื่อนๆ อันนั้นนะครับ โซ่สับ สับใบ เอาเรามาดูกันทางนี้ครับ อันนี้โดยรวมให้ดูโดยรวม มีเสื้อรายงานด้วย อันนี้ครับ พื้นที่มันจะแค่นี้นี่ครับ อาจจะไม่สวยไม่รู้เหมือนกับของที่เราซื้อนะครับเพื่อนๆ แต่ คุณภาพก็ใช้ได้ นี่ครับ อันนี้บล็อกไฟฟ้า นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่นั่ง และลุ่มตัวนี้ เป็นที่ยอดครับเพื่อนๆ อาจจะมืดนิดนึง ที่ลูกยางที่เราทำไว้ครับ มันสับแย่ท่อนพันลงไป ก็จะลงไปข้างล่างครับ อันนี้กระบะ อันนี้กระบะ นี่กระบะ อาจจะย้อนแสงนิดนึง กระบะครับ นี่ใส่ได้ประมาณ 8 มัด 8-9 มัดครับเพื่อนๆ อันนี้ล้อ ที่เรา ทำไว้ครับเพื่อนๆ เนี่ย ทำล้อไว้สับท่อนพันนะวิ่งล้อตามดินไปเหมือนห้างใหญ่เลยครับ อันนี้ก็คือปรับสูงปรับต่ำ อันนี้ปรับสูงปรับต่ำครับเพื่อนๆ แต่ปรับสูงปรับต่ำคือแกนตัวเนี้ยเนี่ยแกนตัวนี้คือมาทำนี่ไว้อีกชั้นนะครับเพื่อนๆ ทำแบบคล้ายๆตรงเตงนะครับเพื่อนๆ ใช้มันตรงเตงไว้ นี่ ล้อสำหรับขึ้นลงให้หัวหมูมันลึกหรือมันตื้น เราให้ลึกเราก็เอานี้ขึ้น เพื่อให้ล้อมันขึ้นไปสูงสูง ถ้าเกิดจะให้มันตื้นเราก็เอาล้อลงครับเพื่อนๆ เอาล้อนี้ลงไป เนี่ยครับ ชุด เป็นเฟืองตัดนะฮะเพื่อนๆเฟืองตัดนี่ตัดต้นประมาณ30 เซนครับเพื่อนๆ ใช้เฟืองเบอร์50ฟันนะครับเพื่อนๆฟันอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ตุ๊กตาเรานะครับหาซื้อได้ทั่วไป ครับตามร้านขาย อะไรที่มีอะไรรถยนต์อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับเพื่อนๆตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตานี้เบอร์208นะครับคือใช้แกนเพลาใหญ่น้อยนึงปกติก็จะใช้แค่207ทีนี้207ก็คือเรากลัวแกนเพลามันไม่ทนครับเพื่อนๆเขาเนี่ย มันจะไม่ทน กลัวมันขาดในฮะใช้ไประยะยาวๆ อันนี้หัวงูนี้ก็ลงมาจากข้างบนครับ ลงจากข้างบนหัวแกนตัวนี้ มาลงนี้แล้วก็มี อันนี้ก็คือเป็นรางเราก็เชื่อมไว้ครับรางลงมาจากข้างบนซับท่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นรางลงมานี่ รางลงมาท่อนอ้อยจะหล่นลงมาในนี้ครับ แล้วก็ลงพื้นไป นี่ครับนี่ใส่หางรถไถ24แรง27แรงครับเพื่อนๆ18แรงก็ใช้ได้ครับมันไม่หนักเท่าไหร่ นะครับ พอท่อนพันเขาไล่ลงมาครับเพื่อนๆนี่ไปให้ดู อันนี้ครับ อันนี้ตัวสับโอ้ยจะมืดหน่อย ครับเพื่อนๆจะย้อนแสง นิดนึง นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยจะสับท่อนพันเฟืองตัวนี้หมุนล้อหมุนเฟืองหมุนอันนี้ซับท่อนพันจะล่นลงมาในรางนี้ครับ ล่นลงมาในรางตัวนี้ นี่ รางตัวนี้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ล่นลงมาปึ๊บ พอล่นลงมาแวกดินไป ผ่านตัวนี้ครับ ผ่านตัวนี้ กับตัวนี้สองใบ เขาก็จะกบไปล่องไปครับกบไปล่องไปนี้ ก็คือ จะสำเร็จ กับคนสองคน ก็ทำได้ครับ ใส่กับรุ่น B นี่ครับรุ่น B นี้สารพัดประโยชน์เลยเพื่อนๆฉีดยา ได้ เข้าร่องซับ ร่องได้ แล้วก็ผลิตขึ้นมาเพื่อจะให้ซ่อมอ้อยได้อีก ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆอาจจะย้อนแสงนิดนึง ก็คืออันนี้สำเร็จถือว่าเยี่ยม มากครับเพื่อนๆสนใจ สอบถามได้นะครับเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรทำกันยังไง อันนี้เกษตรพัฒนาก็มาทดลองทำ ก็ถือว่าได้ผลครับเพื่อนๆให้ดูอีกนิดนึง นี่ครับเฟืองตัวนี้ใครสนใจ คิดอยากจะทำ DIY ครับ ทำได้ นี่ทำง่ายๆไม่ยากไม่ซับซ้อนครับเพื่อนๆ ถ้าค่าแรงค่าความคิด ถ้าค่าสิ่งประดิษฐ์กับ คือห้างร้านบริษัทเขาก็จะแพงนิดนึง อย่างเราทำเองก็หมดไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มา พามาดู นะครับ หางปลูกอ้อยมินิของเกษตรพัฒนาครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ แวบ นี่ครับ